Hello Hello ชี้แจงก่อนเริ่มคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับคลิป Minecraft ซีซั่นที่แล้วจะขอทำการ หยุดยาวเลย และมาทำ ซีซั่นใหม่กันนะครับ กับ Minecraft Real This Survive โย เอาล่ะ มาอยู่ในโลกใหม่แล้วครับทุกคน ว้าว สุดสวยอลังการงานสร้าง สมราคา <laughs> เทสสิ มุมมองที่2เป็นยังไง เชี่ยทุกคนภาพมันเคลื่อนที่ได้ด้วย เคลื่อนไหวดิเคลื่อนที่ใช่ไหม มาดูแสง ดูไอหมอก แบบถ้าแบบเราอยู่ เมืองหิมะโซนหิมะนะก็แม่มีหมอกด้วย หมอกเย็นไอเย็นทุกคน โคตรจ้าบ ดูการเคลื่อนที่ของตัวละครเราดิ เชี่ย ปึ๊บอ่ะฮ่าสวัสดีทุกคน มาอยู่กับ โลกใหม่แล้วนะ <coughs> โลกใหม่ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดเลย อาจจะเฮ้ย ยังคงเหมือนเดิมนะทุกคน เราจะเอาชีวิตรอด ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ <coughs> พี่ ทำไม ซีซั่นที่แล้วถึงทำมาแค่3ตอนพี่ <coughs> ตัดไม่ทันครับผม แล้วก็ มันคือ Minecraft เนาะ เล่นคนเดียวก็ยังเหงาๆหน่อย แต่ก็ ถ้าแบบมีอะไรแบบ ทำให้ตื่นเต้นในการเล่นหน่อยมันก็ อาจจะ มีเยอะกว่านี้ก็ได้นะ เอาละ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คงไม่พ้นการตัดต้นไม้สินะ โอเค อุ้ยเชี่ย น้อง ฟอก มันคือน้องหมาป่าใช่ไหมวะ หรือจิ้งจอกวะ ช่าง อ้าว สร้างอุปกรณ์เริ่มต้นกัน โอ้ ขับ crafting table เปลี่ยนไปด้วย นิดหน่อยเป็น texture ของ Resource Pack ที่ใหม่นะ โอ้ ดูนี่สิทุกคนกิ่งไม้ ไม่ใช่ stick แบบแท่งโง่แล้ว แต่เป็น stick แบบ มีแง่ม มีง่าม อุปกรณ์เริ่มต้นทุกคน tools อุป มาซีซั่นใหม่ไม่พ้นการตัดไม้อยู่ดีว่ะทุกคน แต่ดูสิทุกคน โอ้โห เชี่ยเดี๋ยว ใบไม้มันขยับ ด้วยนี่หว่าว้าว ถึงแม้จะเหลี่ยมๆก็เถอะแต่ก็ สวยดี โดยเฉพาะไอ้ระบบมี หมอกเนี่ย ไอ้คนดู เชี่ยดูขวัญเลย <laughs> ไอ้ขนแม่งโคตรแปลกเลย ขวัญมันเป็นเหลี่ยมๆ โอ้โหกันขวัญแบบ น้อง น้อง เอาไปซะละ เหมือนจะไม่ถึงว่ะทุกคน ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อกไปไปตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย พอตัดเสร็จปุ๊บมันหล่นด้วย แปลกๆว่ะ แต่ไม่เป็นไร แปลกนิดเดียว โอเคแม่งเยอะเยอะจริงตัวนี้ เฮ้ยเหี้ย ตัดปุ๊บใบไม้แบบหาย เชี่ย แต่แบบ logic เกือบดีแล้ว กูต้องปีนขึ้นไปตัดแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ยใครส่งคอมมาด้วย ช่างช่าง โอเค เอา new unlock item โอ้ดูของ drop เก็บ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 ไป โอ้ย ปลูกคืนด้วยรักป่ารักธรรมชาติ มันช่างโห พระอาทิตย์ที่แบบ มีอะไรวะเขาเรียกแสงเหรอเฮ้ยอันนี้หินหรือเปล่า เฮ้ยหินจริงด้วยคุณ stone เอาละข้ามขั้นเลย เปลี่ยนอุปกรณ์เลย ทุกคนว่าถ้าผมพูดไปอย่างนี้เรื่อยๆทุกคนมันจะเบื่อไหมวะ ไอเราก็เล่นมุกไม่เป็นซะด้วยเลย ปลูกป่าแม่งเลย เออจ้ะเออใช่ โหทุกคนดู แม่โซนหิมะแล้วก็แบบ มีหมอกมีไอ โอ้โห เฮ้ยเชี่ยแกะ ใช่ไหมไอ้เชี่ยชีฟ โดนผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เชี่ยมึงดู stone ไม่ใช่ stone sword ไอ้เหี้ยแกะแม่งฆ่าตายมันยังเหมือนเดิมเลยสัส เชี่ยเนื้อแกะ raw mutton ช่างมา ได้ของกินแล้ว เฮ้ย โอ้ เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ เราน่าจะอยู่ใน biome ต้นสนเนี่ย ที่แบบเป็นหิมะด้วย โอ้โอ้เฮ้ย chicken ไก่ เชียเราเลยกินไก่ทอดปะไก่ทอด โหแล้วคุณดูท้องฟ้าดิเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรนะ เอาจิ้งจอกเอาไม่ใช่นี่ไงโจทย์ หมูโห หมูเหี้ยกลายเป็นแฮมซะ เฮ้ย What is this สิ่งก่อสร้างวะ แล้วนั่นคือ ตัวอะไรวะ เอ้ย ไม่สิเชี่ยสิสิ่งก่อสร้างวะอุ้ยมีนกด้วย อ้าวอันนี้คือตัวเชี่ยอะไรวะวัวเหรอ โอเค เอาล่ะผมจะไปสำรวจในนี้อ่ะ มันคืออะไรกันนะ ไม่ครับเวอร์ชันปกตินี่ไม่มีสิ่งแบบนี้เลย แต่เราก็เล่นของแท้อยู่แล้วใช่ไหม ไป ผมอยากทราบว่าข้างบนไม่เป็นอะไรนะ dungeon หรือเปล่า น่าจะ dungeon หรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยนก เอาละแต่เวลาสำรวจแล้ว เราเล่น Minecraft เราจะต้องสำรวจ เราเป็นนักสำรวจนะทุกคน กับจะ ไปเฉย เชี่ยมีบลูเบอร์รี่เยอะเลย เขาเรียกบลูเบอร์รี่ลิ้น เอ้ยจ้ะโอ้ยเชี่ยซอมบี้เหรอ เชี่ยซอมบี้ท่าเดินแบบโดนโดนโดน โดนไปดิโดนไปดิยายมหาภัย โอ้โอ้สปาว มีจุดเกิดด้วยเลย เชื่อแต่ ไม่ได้แล้ววะมีแมงมุมโอ้ my god โอ้เดี๋ยวไม่รู้จะอะไรก่อนไหมตอนนี้เมื่อกี้เห็นแสงอันนั้นไหมทุกคนแสงจันทร์ แสงจันทร์นะ ใช่แล้ว มันมืดแล้ววะ เชี่ย ไม่ยังไม่ได้คิดอะไรตั้งแต่ต้นคลิปเลยยังไม่สร้างบ้านยังไม่ทำเชี่ยอะไรเลย โอ้ เฮ้ยน้ำมัน นี่โชคอย่างเข้าข้างเราอยู่ What the fuck is this เกิดมาจากไหนนี่โอ้เชี่ยไปละไปละ ไอ้เชี่ยวันนี้หนักเกิน ขออยู่หน่อยนะอยู่โอเคนอนละบาย เจอกันครับซื้อ